สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นางเล่าเด้อจ้ะมื้อนี้ก็มีข่าวคราวมาอัปเดต อันบอสโจเนาะมื้อนี้เพิ่นอันมาเพิ่นกลับไป ไปพ้อลูกๆเพิ่นอัน เพิ่นย่างไปเนาะเพิ่นพายเงินแหมพายกระเป๋าเงินนะพายกระเป๋าเงินไป โอ้ยโทรศัพท์ข่อยดับแล้วอันพายกระเป๋าเงินไปพี่น้อง เพิ่นเพิ่นว่า กลับมากลับมาจากงานเมื่อยๆทำไมผมต้องมาเจอแบบนี้ด้วยว่าซั่นหมู่ลูกๆเพิ่นนั่งเต็มอยู่พี่น้องนั่งเต็มอยู่ เอาเพิ่นว่าผู้ใดเป็นหยังนี่วะเอ้าผู้ใดเป็นหยังนี่ล่ะคะเพิ่นว่าเพิ่นถามลูกๆเพิ่นหมู่ลูกๆเพิ่นก็ว่าอั่นต้อนรับกลับบ้านว่าซั่นว่ามานั่งต้อนรับกลับบ้านพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ ชื่นชม จ้าเป็นห่วง หัวหน้า เป็นห่วงหัวหน้าที่ดีเลย อยากเห็น ซ้อนุชเต็มถ่าย แต่ถ่ายแต่บอสบังอยากถ่ายรูปอยากเห็นเจ้นุชเต็มว่าซั่นว่า แต่อั่นบอสเพิ่นอั่นบังถ่ายรูปได้บ่บ่ชัดว่าซั่นขอบคุณ ครอบครัวใหญ่ว่าซั่นครอบครอบครัวเพิ่นใหญ่อยู่แล้วเนาะเพิ่นตั้งตั้งสองวงเดี๋ยวนี้ พี่น้อง สุดยอดเลยบอสพ่อ พ่อที่ดีค่ะ เด็กน้อยโอ้ยหมู่ลูกๆเพิ่นมานั่งนั่งไอ้เฮแตกตึงๆเอ้าผู้ใดเป็นหยังเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเอ้าผู้ใดเป็นหยังว่าซั่นหยุดๆๆเซาว่าซั่นเพิ่นบอกต้อนรับพ่อกลับมาพ่อกลับไปจากญี่ปุ่น กระเป๋าเงินพายกระเป๋าเงินไปพร้อม เพิ่นก็สิแลกเตรียมไว้แล้วเนาะเพิ่นเซอร์ไพรส์เพิ่นเซอร์ไพรส์เพิ่นเซอร์ไพรส์บัดนี้อั่นก็เลยว่าสิแจกพายเงินมานี่มาแต่เฮ็ดงานได้เงินมานี่ก็มาอั่น เอฟ ซี ให้นี่สิเอามาแจกนี่หมู่ลูกๆเพิ่นก็เฮขึ้นเฮขึ้นว่าเอ้าแจกยี่สิบบาทคือมาเฮเสียงดังเนี่ยยี่สิบบาทสิเอาห้าสิบบาทก็สิเอาเพิ่นถามถามเด็กอันหมู่ลูกๆเพิ่นว่า คนละห้าสิบบาทเอาบ่เอานึกว่าคนละร้อยเอาบ่เอาว่าซั่นเพิ่นก็เลยแจกคนละสองร้อยพี่อันพี่น้อง ได้เงินแล้วเพิ่นอั่นไปเซอร์ไพรส์อั่นย่างเข้าไปหมู่อั่นลูกๆเพิ่นนั่งเต็มอยู่ เป็นร้อยชีวิตพู้นบ่นั่นบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง ขออนุญาต คนดวงดี เหมือน ค่ะ เอา คือเอาลอตเตอรี่มา อั่น กางเนาะ คนนี่ ผู้ใดก็มีแต่รัก รัก รัก มีแต่ส่งรูปหัวใจให้พี่น้อง เวทีหนึ่งคืองามแท้บอส แต่เห็นแวบๆ ว่าซั่น เห็นแวบๆ เวทีเพิ่นใหญ่ ใหญ่อีหลีพี่น้อง หมู่ลูกๆ เพิ่นนั่งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างซี้แหม โอ้ย ใหญ่ ใหญ่อีหลีพี่น้อง เพิ่นแจกเงินลูก เบิ่งกับพี่น้อง มันเป็นวิดีโอนี่ หมู่ลูกหมู่อันนั้นเพิ่นเบิ่งดู แต่ยายพันธุ์ก็บ่กล้าเปิดเสียงเนาะ แจกเงินลูกๆ คนละ อั่น สองร้อยพะนะ แค่นี้ก็ลูกๆ ก็ดีใจแล้วเนาะ ไปจากญี่ปุ่นเพิ่นก็ได้เงินไปหลายอยู่เด้ เอฟซี ญี่ปุ่นก็ให้เพิ่นคัก อันอีหล่าน่ะแฮ่งได้คัก อีหล่าน่ะ อีหล่าน่ะได้คัก ได้หลาย ผู้พ่อนี่ก็ ผู้บอสโจนี่ก็สิได้หลายอยู่นั่นล่ะ เพิ่นเอาไปเงินไปแลกไปแจกลูกๆ เพิ่น ร้อยกว่าชีวิตพู้นเนาะ คนละสองร้อย ลองนับเบิ่งดูพี่น้องว่าสิเท่าใด ก็ อั่น เห็นความภูมิใจ ภูมิใจกับลูกๆ เพิ่นก็เลยเอามาเว้า อั่น สู่ฟังอะจ้ะ อั่น ยายพันธุ์ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อ เอฟซี อั่น บอสโจ เอฟซี อีหล่า เอฟซี อั่น บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุคน สุผู้สุคนเด้อจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ